วิเคราะห์ตัวอย่างและโอกาสลงทุน NFT สายดนตรี สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักการลงทุนแนวใหม่ ที่กำลังมาแรงและน่าสนใจที่สุดในวงการเพลงยุคนี้นั่นคือ NFT Music หรือการสร้างรายได้จากเพลงผ่าน NFT นั่นเองก่อนอื่น เรามาเข้าใจกันก่อนว่า NFT คืออะไร NFT หรือ Non-Fungible Token เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีลักษณะเฉพาะไม่สามารถทดแทน หรือคัดลอกได้ทำให้ผู้ครอบครอง NFT ถือว่ามีกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นๆ อย่างสมบูรณ์ แล้ว NFT Music คืออะไร NFT Music ก็คือการนำเพลง หรือผลงานทางดนตรีของศิลปินมาแปลง ให้อยู่ในรูปของสินทรัพย์ดิจิทัล NFT เพื่อให้แฟนเพลง หรือนักลงทุนสามารถซื้อขายและครอบครองผลงานเพลงเหล่านั้นได้ โดยตรงผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น OpenSea Sound.xyz Royal หรือ Catalog โดยไม่ต้องผ่านค่ายเพลง หรือตัวกลางอื่นๆ อีกต่อไปมาดูตัวอย่างของศิลปินที่ประสบความสำเร็จ จากการขาย NFT เพลงกันบ้างดีกว่าครับ ตัวอย่างแรกคือ Kings of Leon วงร็อกชื่อดังที่ออกอัลบั้มในรูปแบบ NFT ชื่อว่า When You See Yourself โดยพวกเขาขาย NFT นี้ได้สูงถึง 2 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 70 ล้านบาท ภายในระยะเวลาอันสั้นและยังให้สิทธิพิเศษ เพิ่มเติมกับผู้ที่ถือ NFT เช่นบัตรคอนเสิร์ต VIP อีก ด้วยต่อไปคือดีเจระดับโลก3เหล่าเขาได้สร้าง NFT อัลบั้มดนตรีที่ชื่อ Ultraviolet ซึ่งทำยอดขายสูงถึง 11.6 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 406 ล้านบาท ภายในเวลาเพียง 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ศิลปินอย่าง Steve Aoki และเจโจหรือเจโจนักร้องดังจากไต้หวันก็สร้างรายได้หลักล้านดอลลาร์จากการขายผลงานเพลงในรูปแบบ NFT เช่นกันโดยมอบสิทธิประโยชน์ เช่น สิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมสุดพิเศษ และการพบปะแบบ Exclusive กับแฟนเพลง แล้ว NFT Music จะมีโอกาสเติบโต และน่าลงทุนแค่ไหน คำตอบคือ NFT Music กำลังมีแนวโน้มเติบโตอย่างมาก เพราะนี่คือช่องทางรายได้ใหม่ ที่ช่วยให้ศิลปินมีอิสระในการควบคุมผลงานเพลงของตัวเองมากขึ้น รวมถึงเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้มหาศาลจากฐานแฟนเพลงทั่วโลก โดยตรงอีกทั้งแฟนเพลงเองก็ได้ประโยชน์ จากการลงทุนใน NFT เพราะพวกเขาสามารถมีส่วนร่วมในการสนับสนุนศิลปินที่ชื่นชอบ และยังสามารถได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ เช่นบัตรคอนเสิร์ต VIP การเข้าร่วมงานพิเศษ การได้พบปะพูดคุย หรือแม้กระทั่งสิทธิ์ในการได้รับส่วนแบ่งรายได้จากค่าลิขสิทธิ์เพลงในอนาคตแต่แน่นอนว่าทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงสิ่ง ที่นักลงทุนควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เมื่อจะลงทุนใน NFT Music คือเรื่องของความผันผวนของตลาด NFT ที่ราคาสามารถขึ้นลงได้อย่าง รวดเร็วทำให้มีโอกาสขาดทุนได้ง่าย นอกจากนี้ NFT เพลงบางตัวอาจมีสภาพคล่องต่ำ ทำให้เกิดความยากลำบากในการขายต่อหากคุณต้องการเงินสดทันที และที่สำคัญคือเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงที่ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดเสมอว่าศิลปินที่ขาย NFT มีสิทธิ์ในผลงานเพลงนั้นจริง แล้วถ้าจะลงทุน NFT Music ต้องลงทุนอย่างไรดี เคล็ดลับสำคัญที่นักลงทุนควรรู้คือควรเลือกลงทุนในผลงานเพลงของศิลปินที่มีชื่อเสียงมีฐานแฟนคลับจำนวนมากและแข็งแรงเช่น ศิลปินดังระดับโลกอย่าง BTS Blackpink J.Jo Steve Aoki หรือ Kiss of Leon เพราะ NFT จากศิลปินกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะได้รับความนิยม และสร้างผลตอบแทนที่สูงนอกจากนี้ควรเลือกลงทุนใน NFT ที่มีการระบุสิทธิประโยชน์ที่ชัดเจน เช่น NFT ที่มอบสิทธิพิเศษ ในการเข้าร่วมคอนเสิร์ต VIP หรือ NFT ที่ให้สิทธิส่วนแบ่งรายได้ค่าลิขสิทธิ์เพลง เพราะ NFT ที่มีสิทธิประโยชน์ชัดเจน จะช่วยเพิ่มมูลค่าและโอกาสในการขายต่อได้ง่าย ในอนาคตสุดท้าย ควรติดตาม และเลือกใช้แพลตฟอร์ม NFT ที่น่าเชื่อถือ และมีชื่อเสียงเช่น Royal Sound.xyz OpenSea และ Catalog เพื่อให้สามารถลงทุนได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัย สรุปสุดท้ายคือ NFT Music เป็นการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล สายดนตรีที่น่าจับตามองอย่างมากในยุคนี้ ทั้งในแง่ของการสร้างรายได้ให้กับศิลปินการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงขึ้นกับแฟนเพลง และโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สูงสำหรับนักลงทุนที่เลือกลงทุนอย่างรอบคอบและรัดกุม การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง มาคว้าโอกาสจากการลงทุนใน NFT Music และตลาดคริปโตไปพร้อมกันตั้งแต่วันนี้เปิดบัญชีเทรด NFT คริปโตได้แล้ววันนี้ผ่าน Exness Binance Global Binance TH และ Bitkub พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ จาก Exness Free Bonus Trade และสิทธิประโยชน์มากมายลิงก์ใต้คลิปนี้สามารถดูรายละเอียด และวิธีเปิดบัญชีได้ที่ Line Pitch Crypto หรือช่องทางติดตามทุกแพลตฟอร์มของเรา Facebook YouTube TikTok โดยค้นหาคำว่า ตามผมลงทุนคริปโต ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุน และขอให้สนุกกับการลงทุน NFT Music ครับ